โอ้
โยนเลยเนาะพ่อปะมีเนาะ
ครับ
ป๊าด พี่น้อง นี่มึงนี่ นี่พี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่สามเนาะ
จ้า จ้าสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าพี่น้อง ปีใหม่เลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า หลังจากเข้าบ่ได้พอกันเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผมก็ถือโอกาสขอบคุณพี่น้องน้ำเนาะแม่ป้ามีขอบคุณหนึ่งหมื่น
จ้า
เจ็ดร้อยหกสิบการติดตามครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาล่องหวยล่องห้องจ้าพี่น้องจ้า มาใส่ตุ่มเนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับหลังจากเฮานำเฮ็ดบดเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็ ก็คือสิหลังดำเลยล่ะครับเก็บมื้อนั้นก็หลังเขียวเนาะแม่ป้ามีเลยเลือกมาใส่ตุ้มครับพี่น้อง
จ้า มื้อนี้ก็พอกันอยู่ ลำหวยลำห้องบ้านแม่ปามีจ้ะพี่น้องจ้าบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคา อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะก็มาหอดหมองใส่กับซ้ายแล้วเนาะพอปามีเนาะ
ครับผมเที่ยงเนาะ
แม่นจ้า
กว่าสิใส่แล้วก็บ่ายๆพุ่นละครับพี่น้องบ่ายสองบ่ายสามพุ่นแล้วเนาะสิได้ยามเนาะ
จ้าตอนใส่ก็สิบ่ได้ใส่ให้เบิ่งเบิดหลังเนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับ
อาหารที่ใส่ก็สิเป็นโครงไก่จ้ะพี่น้องโครงไก่สดแล้วก็ห้ำจ้ะพี่น้องห้ำกับข้าวปลายเฮาก็เอามาคลุกน้ำเนาะพอปามีเนาะ
ครับผม
บ่ให้เละแห้งเด้อจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิแตกแล้วเนาะให้เพิ่นตอดกินจ้ะกลับไปรุ่นไปชมกับพ่อปามีกับแม่ปามีจ้ะพี่น้องจ้าสิโศกสิมานบ่เนาะจ้ะรุ่นกับสายอยู่บ่าวในเบิ่งได้อจ้ะพี่น้องสิมานบ่จ้า
แม่นครับ ครับผม ลุ้นกันครับ ครับผมก็สิใส่ให้เบิ่งสองหลังสุดท้ายเลยเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้ะ ว่างนี่สิใส่สองหลังเลยเนาะ
แม่นครับ เอาใส่อีกหลังหนึ่ง
พูดเอาเสียง โอ้ ใกล้ๆกันเลยบ่พ่อปะมิ
เอาเลย มันสุดเลย ครับผมหลังจากนี้ก็ สิพักผ่อนเนาะแม่ป้ามีเนาะ ครับผมรอจักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วครับชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ่มน้ำกันตอนย่ามครับพี่น้อง
สิมานมาเนาะ
แม่นครับว่าสิมีหยังเขาแน่ครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลายามเลยเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้ะ
บ่ทันพอสมองดีปานใดดอกครับเพราะว่า
เพราะว่าอย่างทางไหนเพิ่นถึงเนาะ
แม่นครับสิยามหลังสุดท้ายกลับไปเลยเนาะ
แม่นจ้า
ไปครับ
ไปจ้ารุ่นกับแม่ปามีเบิ่งใจพี่น้อง
นำไปลุ้น นำไปลุ้นน้ำแม่ป้ามีครับ
กับสาวอยู่อี สาวอยู่อีบ่าวในจ้าพี่น้องไปกันเลยจ้า สิมานบ่เนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
โอ้
สิสุดห้องพอดีเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
หยุดกันเบิ่งครับพี่น้อง เป็นจะได้คือหัว เป็นจะได้คือหัว
มันลอยอยู่นอกตุ่มพี่ ไปไปเบิ่งกันจ้ะ ในตุ่มเขาสิมีบ่
เป็นจะได้ควักวับวับ
พาพาพาพี่น้องมาเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่ง ขนาดใส่เวลาบ่เหิงจ้ะพี่น้อง
นี่เนาะ
จ้า
เห็นหมดแล้วแม่ป้ามีโอ้
แม่ประมีนั่นเห็นอยู่แล้วล่ะ <laughs> เอายามเลยเนาะจ้ะเนาะ
ยังเลย
อ้าวดูน้ำกันจ้ะพี่น้อง เอ้ยติ้งติ้งติ้ง
ติ้งมือบ่
ติ้ง
โอ้
อุ้ยพี่น้อง หลังแรกจ้าหลังแรก หยุดเลยเนาะพอประมีเนาะ
ครับ
เอ้ย หลังแรกก็โยนเลยจ้า อุ้ยขนาดใส่เวลาบ่เหิงจ้าพี่น้องจ้า
ถอยเลยเนาะ
ไปเลยจ้า
เนี่ยก็สิเป็นโครงไก่เนาะ
จ้า
กับห้ำครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ หลังแรกเข้าจ้ะ นั่น อุ้ยหลังแรกจ้ะเป็นปลาเก็ดแข็งเนาะปอปอมีเนาะ
แม่นครับ
หรือว่าปลาปลาปลาขาวเนาะ
ครับปลาซีเขาก็มีเนาะ
จ้า
ไปลุ้นเบิ่งอีกหลังหนึ่งเลยครับพี่น้อง
ต่อกันเลยเนาะ
ต่อกันเลยครับ
ว่างนี้ด้วยจ้ะ โอ้โอ้ ว่างนี้สิ ได้นี่สิเลิกแค่ได้ แล้วก็ทางนั้น เป็นจังได๋เลิกๆนี่ ไปโหมอยู่หันเบิดบ่เนาะ
ติงบ่ติงบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ติ้ง
ติงอยู่
ติ้งติ้งบุ้ย
โอ้ย
โยนอีกแล้ว
อ้าว
อุ้ย
งับลงงับลง
ตรงนี้จ้าพี่น้อง บุ้ย ว่างเดียวโยนตั้งสองจ้า พาด ตรงนี้พวกนี้
เอามาเทมาเทมาเท
หยุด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  ตื่นเต้นตื่นเต้น
ระวังหล่มเด้อตื่นเต้น
ใส่เวลาบ่ถึงชั่วโมงจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ายานทางนั้นเพิ่นถึงเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย โอ้ยบังแน่จ้า พี่น้องจ้าออนซ่อนน้ำแม่ปลาหมีนออนซ่อนน้ำสาวอยู่อีบ่จ้า นี่นี่ เอ้ยปลานี่สิเทได้เลยเนาะพอปลาหมีเนาะ
แม่นครับปลานี่บ่คือกุ้งคือปูครั้บ
บุ ย อืม
อ๋อสองหลังเลยครับ
สองหลังเกือบครึ่งติ๊กจ้ะพี่น้อง
สดๆครับพี่น้อง
สุดๆเลียวๆด้วยเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย
เอาลุ้นกันอีกหลังหน้าครับ
ไปจ้า
เป็นจะได้
เป็นไอ้กั้งร้อยเลย
ไอ้กังลอยเลยบ่
ไอ้กั้งร้อยเห็นเลย
อ้าวทำเลแบบนี้ไอ้กังแล้วครับ
ไอ้กั้งกันโอ้คือ <laughs> ลุ้นกันเบิ่งจ้าพี่น้องจ้าถึงหน่อยถึงหลายซ้ำได้จ้า
คันไอ้กังเขาแล้วบ่มี ปลาหน่อยเด้อครับ
แม่นอีหลี มันจะหมายถึงเป็นไอ้กังเนาะ
แม่ครับ
แค่ไอ้กังเขา
ว่าเพิ่นดินแห้งครับปลากัง อ้าวสะสมไปครับ
สะสมไปจ้าพี่น้อง ไอ้กังกระตูบ่ใหญ่ปานใด
ปลาซิวเขาเนาะตัวบ่ใหญ่ครับ
จ้า บ่ทันใหญ่บ่จักเนาะ
อีกหลังหนึ่งครับ
โอ้
เป็นจะได้
โล่งใจออกมาอยู่เถิง
โอ้ตอดกินอยู่เทิงอยู่ที่สัน
ตอนกินอยู่เถิงเฮ้ยอยู่ไหนก็มีอยู่อยู่ไหนก็มีอยู่
อ้าว มีอยู่ครับพี่น้องเพิ่นว่า
ตุนกันเบิ่งจ้า โอ้ยตุ่มขาด โอ้ย
อ๋อ
ถือบ่หลาย
ปานนั้นสอมนอ
โอ้ยออกมาอยู่หนอกอยู่
เมื่อวานนี้ก็สอมเบิดมือครับพี่น้อง
ตั้งไม่แหละจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย คน ออกมากินอยู่เทิงที่ละพอปะหมี่
ตัวนี้เป็นวังดินทรายเนาะ
แม่นจ้า ตุนน้ำกันคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้า สีตุ่มโยนอีกบ่เนาะพอปะหมี่เนาะ
แม่นครับ นำไปเบื้องหลังนี้อีกครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะครับ ก็เลาะห้วยน้อยๆแล้วครับพี่น้อง ก็หลายห้วยเนาะ
น้ำมีน้ำเลิกไปจังไหน
มื้อนี้ บ่ติงเลยบ่
บ่ติง
บ่ติงแสดงว่าบ่มีป่า
เมียดซีลีเอ้าลุ้นกันบ้างจ้า
เอาเบิ้งเอาเบิ้ง บ่มีหยังเลยเนาะ
ซีรีปุ้ย
โอ้ <laughs> จังได้จังบ่ขาง
เลือกทำเล่ได้อย่างเหมาะเนาะ
แม่นครับ
หลังนี้บ่มีเลยจ้ะพี่น้อง
เอาลุ้นต่อหลังหน้าเลยครับ
จ้า
ครับผมลำหวยน้อยๆครับพี่น้องคือจังติงติง
ติงติงอยู่
ตื่นแม่ปะหมี่เลยนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ติงอยู่พ่อพ่อมีติงอยู่
มีอยู่เนาะ
ติงอยู่
นี่ครับพี่น้อง เขาทางเดียวกันเลยครับกับผู้ยาม
วังดินทรายเนาะ
แม่นครับ
คือจะเห็นละลอยฮึ
ติงมืออยู่บ่
ติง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  นั่น
อ้าวกันติงถือแน่แล้วครับ
ใครแน่อยู่เนาะ
แม่น
วังดินทรายเด้นี่เนาะหลังนี่เนาะ
แม่นครับ
ต้องใช้น้ำกวบหลังนี่ อยู่น้ำกันคือเก่าใจพี่น้องจ้า อยู่มาแม่ปลาหมีก็พอปลาหมีสิมาหลายซ้ำใดจ้ะ ปลาซิวเขาปลาขาวเนาะ
แม่นครับ
ปลากังจ้ะ
ดูนี่มกกับเห็ดปลาแดกเนาะ
แม่จ้ะปลาจอมแล้วพอปลาหมีเอ้ย
ตัวน้อยๆงามๆพอดีปลาจอมครับ
เป็นจังไดหลังนี่น้ำลึก
คือน้ำขวบได้นี่เนาะ
แม่น
เอาได้บ่ล่ะเอาไม้เท้าเอาแล้ว
มือลงน้ำจมเลย
ระวัง
กินกันจ้าพี่น้องจ้า ติ้งอยู่ติ้งอยู่
ติงอยู่บ่
ติ้ง
เอาเบิ้งเอาเบิ้ง อ้าว
นั่น มันได้ติ้งยังวะ
มีแน่ครับพี่น้อง
น้ำเลิกเนาะ
แม่นครับน้ำขวบครับว่างนี่
หืมยกขึ้นมาลอยอยู่ทึง ยกขึ้นแล้วลอยให้เห็นเลยบาน นะ ปลาขาวหมุนปลาซิ่วเขาคือเก่าจ้ะ
ครับผมถือว่าสะสมไปเรื่อยๆเนาะ
จ้า
นี่อีกหลังหนึ่งครับข้อว่างครับวัน จะได้
บักแปดขา
แปดขาบ่
แปดขา บักแปดขา
นี่ครับพี่น้อง
<laughs>
อ้าวคันพื้นนี้เขาบ่มีแล้วปะ
มา ไม่ต้องมีต้องมี
จะได้ติ้งวะ
ยิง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 มาแห้ง
ติ้งบ่ อ้าวอู้
เออเออ เออเออ
อู้
เอ้ยปลากระถือปูกระผือเนาะ
ประมาทประมาท โอ้ขออภัยประมาท
<laughs> พุ่น พอปลาหมี่นี่ เพิ่นว่าถ้าแปดขาเขาปลาสิบ่ถือคือคือเก่า หลังนี่แม่ปลาหมี่ได้ใส่
แม่นครับแม่ป้าหมีใส่ครับพี่น้อง
อืม สุกสองสันเนาหลังนี้เนาะ
แม่นครับ ครับน้ำโบกหน่อยๆนี่มีเบิดเด้อครับป่าพี่น้อง เปิดแล้วครับ
โบกนี่ก็มีพ่อป้ามี
มีเบิดเนาะ
แม่น
ครับหักตุ่มจุ่มลงบ่ได้ครับพี่น้อง ไปครับลุ่นต่อกับแม่ป้ามีทั้งลุมหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับมองใส่ เบิ่งทำเลไปนำเนาะครับพี่น้อง เป็นจะได้
เห็นรอยอยู่
เห็นรอยยิ้มเปิดๆคันเห็นรอยสิแนวนี้แล้วครับอาการครับ
มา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  มามามา
จะได้
มา
ถ่ายเลยบ่
เฮ้ย นั่นพี่น้องจ้าเห็นบ่จ้า
โอ้ย
แปด
เห็นอยู่
แปดขาก็มีเอา
ทางน้ำน้ำติ่งเนี่ย
อู้ติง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 
ติ่งเนาะ
อู้
อุ้ย
น้ำติงติงนี่พูด โอ้เสียออกอะเสียออกอะ อุ้ยน้ำใสๆเนาะ
แม่นครับ
น้ำใสเห็นโตปลาจ้ะพี่น้อง
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาครับ กันได้กำมนแนวนี้เนาะ
พอบ่มี
หืม
บ่ไหลได
<laughs> น้ำอะไรเนาะ
น้ำวัง หายังดีเด้อเตะกะติข่อยเด้อ
อ่าระวังอยู่
น้ำไหลเพิ่นว่ามันเป็นน้ำไหลจ้ะพี่น้อง น้ำวังจ้า นี่ มองมัก แต่บ่คือมอง ว่าเอาเบิ่งลองเบิ่งมีตัวงามเนาะ
นี่มองล่องเบิ่งเนาะ
มันมีมองลองเบิ่งพร้อมเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้ตัวงามเด้อครับ
อืม เออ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 
หลังนี้มีแต่ตัวงามๆครับพี่น้อง
แม่นจ้า หลักๆสิเป็นปลาซิวเขาเนาะหลังนี้เนาะ
แม่นครับ
เอาดุนความมานั่นก็พอปลามีก็แม่ปลามีอีกจ้าพี่น้องจ้า
ครับผมลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องก็ยังอยู่หลายหลังอยู่ครับ หลังนี้เป็นวังเดียวกันเนาะ
แม่นจ้า
คนละสนครับ
แม่ปลามีก็ใส่คือเก่า ดูกันเบิ่งจ้า น้ำใสๆนี่
ใสแหงเด้อครับน้ำ
อ้าว
บ่มีหยังเลยบ่ สงสัยเขาหลังนั้นเบิดละ
แม่น ต้องใส่เขาหลังนั้นเบิด
วังเดียวกันครับพี่น้อง
ไปโฮมกันอยู่หลังนั้นเนาะ
แม่นครับ เอาลุ้นต่อหลังหน้าครับ
เป็นจังได้หลังนี้
หลังวังหันเย็นซอยบ่อยเนาะ
แม่น ลอยอยู่ลอยอยู่
ลอยอยู่บ่
แม่น
บ่คือวังหันตัว
บ่เห็นลอยเห็นลอยดุนเบิ่งจ้าพี่น้องนั่นนั่น ติ้งในมือติ้งในมือ
โอ้ได้ยินเสียงอ้าว
นั่น อันนี้ก็มีแปดขา
อ้าว นี่เอาเบิด
อืม อุ้ยคือก้อนแน่นแท้ อุ้ยขีบอยู่แดนแห่งพ่อพ่อมีนั่นตกลงแล้ว ขันเทียนลอยนี่ใครแน่เนาะ
แม่นครับ ขันยามสีติ่งมือนี่
อืมใคร น้ำบ่เลิกไปแน่เด้นี่ว่างนี้เนาะ
แม่นครับ
ว่างเลิกๆบ่ถือกเนาะพ่อพ่อมีเนาะ หรือเพิ่นมาทันเขาบ่เฮายามไว้บ่
สงสัย
หรือจังใด อ้าว
อ้าว พอได้อยู่เนาะ
จ้าลุ้นกันต่อจ้า ลอยเลยลอยเลย
ลอยเลยบ่ อ้าว
ลอยเห็นเลย
อยากพอแต่จังสีแล้วครับ
ลุ้นกันบ้างจ้าพี่น้อง สิลอยสิไลซ้ำใดเนาะ กันได้ตก
ตัวนี้เพิ่นลงมาก่อนครับพี่น้อง อู้
นั่นนั่น
ติ่งบ่ อ้าว
นี่ กันได้ตบมือแปะนี่ กันได้ลอยเห็นเนาะ
แม่นครับ
เอ้า หยวดอยู่ใจพี่น้อง
หลังนี้เพิ่นมาซองเบิ่งก่อนเรียบร้อยครับ
เซ็กเซ็กจ้ะพี่น้อง โอ้ยจุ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 ย โอ้ยจุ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 ย ที่ออกได้บ้าน โอ้ย มันก็อยากออกเนาะ แม่ปลาหมึก
เทสูงๆเลย โอ้เพิ่นไต่ได้แล้วเนาะ
แม่ปลาหมึก ได้ได้แล้วนะ
ความสูงเพิ่นได้แล้วครับ
โอ้ยไกลเครื่องติ๊กเลยเนาะ
แม่นครับ
ลุ้นกันอีกใจพี่น้องจ้า
หลังนี้อีกครับ
พี่เด็กแน่ บักแปดขาสาม
สามเลยบ่
แม่น
เฉพาะห้อยมันมีห้อยหนำเนาะ
อยากจะกระตี้ขวมเลย พายกระตามานำเพื่อว่าสะพายง่ายเวลากระบาดเนาะพ่อปะมีเนาะ
แม่นครับ
ปลาก็มีอยู่ปลาก็มีอยู่
มีอยู่เนาะ
มีอยู่จ้า
เอาลุ้นมาครับพี่น้องลุ้นมา
แล้วถ้าพี่ก็
อุ้ยเกือบเกือบ เกือบ
โอ้โอ้แม่ปะมีตกใจ อุ้ย เกือบเกือบเกือบ เฮ้ย
เกือบ ได้เห็นภาพกีฬามันๆครับพี่น้อง
ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่แปดค่ะ
บี้ว่าว่าปั้นเพิ่นมีปีก ติงวะ ติงวะ
จริงอยู่
อ๋อ อ้าว
สมหาวอยู่เนาะ
สมหาวอยู่
บักแปดขาสามโตจ้ะพี่น้อง อุ้ย เกือบตกน้ำให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย โอ้ย เด้อจ้ะพี่น้องอึ๊บอืม เอ้ย
เอามาวางเพียงเพียง
มาวางไว้เพียงเนาะใส่ละมองเพียง
เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน
ถอยบ่ ขึ้นโขกเนาะ
อ๋อนี่ละนี่ก็ได้
นี่บ่
เพียงแล้วบ่
นี่นี่เนาะ
อ่ะนี่ละ
เอ้ย อืม ก็เป็นภาพกีฬามันๆให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เกือบคุณแม่ เอฟ ซี ได้เห็นเนาะพอปะมีเนาะ โอ้ยเกือบตกน้ำเพิ่นยังม่วนอยู่ <laughs> อุ้ย
นั่นแหละ
คันตกนี่
คือปีกว่าบับเพิ่นเพิ่นมีปีก
คันตกนี่ความเสียหายหลายเด้พอปะ หมูบ่เป็นหยัง เปียก หนึ่งเปียกสองกะโทรศัพท์เนาะ
แม่นครับ
ว่า พกติดตัวตลอดจ้ะ อืม
มันสิได้ปีนออกบ่
เมื่อได้ปีนเนาะ ปูได้แล้วเนาะ สามตัวหลังนี่ เฮ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู เอ้ยโจ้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  แม่ความเจ้าละพอปะมี่ โจ้ย ฟังความทำบ้านน้องเฮาฟังก็ว่า ฟังความเมียมันนี่สิฟังความผัว <laughs> ก็ฟังกันแน่หลาเนาะพอปะมีอยู่นำคนอยู่นำกันเนาะ
ครับเป็นเรื่องปกตินะครับ
แม่นจ้า นี่จ้า
อ้าวเป็นต่อหลังนะครับ หลังนี้น้ำเลิกครับพี่น้อง
ดูดกันจ้า
แนมบ่เห็นเนาะ
สอง น้ำเลิกๆนี่มีโบ
ตีงบ่ตีงบ่ เป็นได เป็นได
บ่ติง
เอา โอ้ให้ลุ้นน้ำจนว่าอ้า
โอ้ย
เป็นตัวหน่อยครับพี่น้อง เป็นตัวหน่อยเพิ่นเลยบ่ตีง
พอกูพี่น้องอยากแม่ปะมีอยากเห็นพี่น้องหน้าพ่อปะมีตอนรุ่นจริงจัง
เอาก็ลุ้นเนาะ
ว่าหันรุ่นยันเมียตกน้ำ ตื่มกันเนาะ
ตื่นกัน ถอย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 
ระวังเด้ระวังเด้บ่ได้ตะกองได้สิตกน้ำ เดี๋ยวอยู่จักหลังวะ ลุ้นกันคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง อ้าว
จักยามเบิดสุหลังให้บ่ดอกเนาะ
แม่ถ้าต้องไปเสกตุ่มเฮาบัดยามแหละพุ่นแล้วเนาะ
ครับ
โอ้โอ้ นี่
แน่
เอาใจยังเออออกอีกอยู่
นี่ก็ห้องเด้อครับพี่น้องเพิ่นบ่มีน้ำครับ เพิ่นอยู่สั่นครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อหลังน้ำแม่ป้ามีพุ่นแล้วครับ
ตามติ๊งติ๊ง เอ้า ก็จังเห็นว่าหัน
เห็นมันก็ตื่นแล้วเว้ยคันลงน้ำ
บอกแปดขาแต่พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง บอกแปดขา
สามบ่
สามมีแต่ใส่บิ๊กบิ๊ก
ไป
มันมีปลาพ่อโตมีแต่บอกแปดขา
โอ้ยคันเพิ่นได้เขายังวะ อันนี้ตัวหนึ่งสองหุ่นโอ้
ใจละโอ้
ว่าบ่มี
มึงนี่มึงนี่ พ่อพ่อมี
นี่ครับพี่น้อง
พัดอิ่มเลยเนาะ
แม่นครับ
แต่ตัวสวยๆจ้ะ
อ้าวสิคุบออกมาได้จังไดนี่
ใส่พ่อป้าหมีแล้วคุบ
อ้าวหุบลงคือเก่าละ
หุบลงเนาะ
ง่ายดิ
อุ้ย อีหยังละพอผมไปยิ้มอีหยังเดียวนี่
เล่นแต่ตลกให้พี่น้องเบิ่ง
เป็นตลก ค่ายเขียนเนาะพี่น้องเนาะ
เอามาหาอยู่หากิน เป็นเรื่องปกติแล้วครับพี่น้อง
เฮ้ย เอา
ปูนี่เพิ่นสิหนีบดีเนาะแม่เพิ่นนี่
แม่นจ้ะ
หนีบหันป่าเด้ครับมุนอุ้ยปุ๋ยเด้ครับเอาไว้นำกันเนาะ
นี่ เขาสิแยกออกอยู่ นี่มึงนี่ มึงนี่พี่น้องมึงนี่ ถึงใจลูกสาวบักคักละพ่อปะมี เอ้าเอ้าเอ้า
ปีนเอาปีนเอา
ถึงใจลูกสาวบักคักแล้วเนาะ
ตูดขาเนาะ
ดูดขา มึงนี่ มึงนี่ ตัวนี้เนี่ยพ่อปะมี มึงนี่มึงนี่พ่อปะมี มาบังนะแม่ปะมีเนี่ย มึงนี่ อุ้ย <laughs> นี่พ่อปะมีพี่น้องจ้า นี่ อุ้ยไอ้กังนี่กระโดดออก
อ่าปิดปิดปิด ไปหลุนน้ำกันอีกครับพี่น้องสีเหลืออีกจักหลังครับ อยู่หันอีกบ่
แม่น
เป็นจะได
ตุ่มติง
ตุ่มติง
แม่น
ตุ่ม
ตุ่มติง
ต้องมาเบิ่งไกลๆครับเพิ่นว่าตุ่มติง
จ้า
มีหยังแหน่
ว้าพอปะหมี่ เฮาลงตุ่มหลังหนึ่ง
ลงบ่
หลง เอ้า
อะ
กลับไปบ่ได้เนาะ
แม่นครับระยะทางไกลแห้งครับ
มาไกลแล้วจ้ะพี่น้อง ตุ่มติงตุ่มติงขันติงแน่นี่ไอ้กัง
แม่นบ่
แม่น
เอาเบิ่ง
เอาขึ้นเบิ่งเนาะ ไอ้กังหรือไอ้ใด
โอ้
ว่าแม่นไอ้กังพ่อปะมี่
อุ้ย กบบ่
ไอ้กบ
<laughs>
ไอ้กบไอ้กบไอ้ไอ้กังไอ้กบ แปดขา
มีเบิดตัวแนวตัวนี้
นี่บ่สุดเดียว ตุ้มก็เสียหลังหนึ่งมันไม่เสียดอกจ้ะพี่น้อง หลงไปซ้ำเสียแล้วเนาะ
<laughs> ลงกระเสียละ <laughs> รอบหน้ารอบหน้า รอบหน้ามาเอาคืน
มาคือ หลังนี่ ไอ้กั้งบักแปดขา กบ ปลาซิวเนาะ
แม่นครับ
เมปลาหมีวายุ ย่างมาก่อนคือจังสีติงติง อืม โอ้ยกบกบสิออกได้พอปะมีเดี๋ยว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 
ใจละ
เอาปลาดุกก็มีตัวนี้ เดี๋ยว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 จ้าพี่น้องจ้า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวให้แม่ป้ามีเอากบออกก่อนเนาะ เอากบออกก่อนจ้าพี่น้อง หรือออกหรือมันนี้หรือบ่ละพอปะมี
อยู่ในหันเนาะ
โอ้นี่เด้ เฮ็ดจังได๋ล่ะ
มันจะไหนก็เท่เลยพี่
นี่ดิ
มาสิถือไว้ให้
อือฝากแม่จ้า ฝากแม่จ้า ไอ้ไหนจ้า <laughs> โอ้ย
เป็นว่างนำคอนๆครับพี่น้องว่าง
แม่นจ้ะ บ่คือว่าสิมีกบเนาะพ่อบ่มีเนาะ
ครับ
เอาเอาเพิ่นสิห้องได้พ่อบ่มี ใหญ่เพิ่นห้องเด้อเอา เออโอ้ย โอ้ย <laughs> ออกบ่ได้เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ปล่อยจ้าปล่อยอย่ากัดกันอย่ากัดกัน กัดกันให้ยังมันเจ็บ ปล่อย ปล่อย
นี่นะครับ ขาดด้วยครับตุ่มขาดดีเนาะ
เนี่ย อืม บ่ได้เฮ็ดเอาเด้อจ้ะพี่น้อง เลือดซึมเลย อ่ะ
ระวังระวัง
นี่จ้าเรียบร้อยจ้า
เดี๋ยวเบิ่งผลงานอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่นจ้าโอ้ยปูกัด
ครับผมมาสรุปผลงานการใส่ตุ่มของเฮาครับพี่น้อง ในวันที่สามเนาะครับ สามมกราเนาะ
จ้าสามมกรา
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
จ้าโอ้ยอย่าทอปะมีว่าพี่
<laughs> อ่ะก็เบิ่งผลงานอีกเทื่อนึงครับเดี๋ยวแม่ป้ามีแยกอยู่ครับพี่น้อง แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวปูออกจ้าพี่น้อง แปดขาเนาะพอปะมีเนาะ
ครับ คันมีปูก็สิเละๆแน่ได้ป่าเนาะ
จ้า
เพิ่นหนีบครับพี่น้อง
นี่ละ โอ้บักแปดขากับกบในตานี้เนาะ
แม่นครับ
งามแห่งจ้ะพี่น้องจ้า
ครับผมมาเบิ่งหมองไม้เนาะครับพี่น้อง แดดไล่เลยครับ
มองผลงานจ้ะพี่น้องจ้าสรุปผลงานจ้า
ตัวหนึ่งครับ
ตานี่ก็สิเป็นบักแปดขาจ้ะพี่น้อง
เป็นปูเนาะ
แม่นจ้า
ครับผม ผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นเรื่อยๆแล้วครับกับกบตัวหนึ่งเนาะ
แปดขากับ แปดขากับสอง แปดขากับสองกามเนาะ
แม่น
ก็ได้กบตัวหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า นี่ก็ได้ต้มบักไงเนาะพอปะมีเนาะ
ครับเบิ่ง
พัดก็ได้จ้า
ผลงานปลาเขาครับ
ปลาเฮาก็ได้ หลายเติบที่ใจพี่น้องจ้ากายเครื่องติดอยู่เนาะพอปะมีเนาะ
ครับ
ผลงานเฮามื้อนี้จ้ะพี่น้องคันแม่นเอา
อยู่
แปดขานี่มาใส่นี่นี่เต็มพอดีเนาะ
แม่นครับ
สิบขาบ่พอปะมิ <laughs> ดาวแมนจ้า
สิบกับกำละ ครับผมสำหรับการหาอยู่หากินของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นใส่ตุ่มปลาเนาะ
ใส่ตุ่มจ้ะ ใส่กังเว้นจ้ะพี่น้อง
ครับผม
รูปอยู่อันนึงจ้ะพี่น้อง หาตุ่มไม่เห็นอันนึงจ้ะ
ครับผมก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะแม่ป้ามีเนาะเพราะว่าใส่
แม่นจ้า
ตุ่มกลางคืนน่ะก็ ต้องย่ามแต่ดึกเนาะ
จ้ะ
ครับผม
นี่ก็มา
จังสิบ่ขาดครับ
นี่เขาก็ใส่กลางเว้นเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับใส่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับ
แม่นจ้ะ ยามมาแต่หลังสุดท้ายเนาะพอปะมีพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
ผลงานมันนี้ก็ถือว่ามันอยู่จ้าพี่น้องจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันนี่เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมลุ้นนำกันคลิปหน้าครับพี่น้องว่าเราสิไปหาอยู่หากินแบบใดเนาะ
จ้าลุ้นน้ำสาวอยู่บ้าวหน้าอีกเด้อจ้าพี่น้องจ้า
สิ ครับผมว่าสิเฮาไปใส่อยู่ไสครับ
แม่นจ้า
สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ